เซอร์ ก็คิดดูเองแล้วกันแบบโอ้โหเลเซอร์ปะทะเลเซอร์ เราสู้ไม่ไหวอ่ะ เนี่ย เลเซอร์ของผมทะลุไปแล้วอ่ะ กระทะกระทะแมนทะลุไปแล้วฮะ เปลี่ยนที่นอครับ ใช่ ก็มันอยู่ใต้หลังคาไง ฝนมันตก อยู่ข้างนอกไม่ได้ ไฟตัวเองด้วยนะ เออ ปกติใช้ไฟถนนไง พี่เอาสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า มาไหมมี จะให้เล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าแล้วก็ถือไลท์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะ เขาห้ามอ่ะ เออ ห้ามยานพาหนะ ห้ามนั่งในรถ ห้ามไลท์หลังพวงมาลัยด้วย เอา เขาห้ามมันเยอะไง เออเขาห้ามเยอะก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า ก็มีใคร